แล้วรถเนี่ยก็หลบหนีไปไม่สนใจไม่ใยดีเลยก็ผู้บัญชาก็เลยตอบปัญหาคือว่าเขารู้ได้ยังไงว่าตำรวจรู้แล้วนี่เราก็ยังไม่รู้นะว่าไปเนาะ
ก็เพิ่งได้รูปเมื่อวานเอง
ใช่
นี่ไงเป็นกล้องน้องผมเนี่ยเป็นกล้อง
รูปไม่เคย หลุดเลยแต่กลายเป็นว่าเขาอ้างว่าคือเขาคงรู้ตัวแล้วแหละว่าตำรวจรู้แล้วเขาก็รีบมา ก็ไปขึ้นแล้วก็ยึดมาได้
เพิ่งยึดกลับมาเมื่อวานนี้เอง
ก็ ครับยึดกลับเมื่อวาน
ขึ้นได้หมดเลยได้รถได้ที่ลานจอดรถวัดแสวง
ครับส่วนพ่อแม่กับแม่ไป
นะ
แล้วตกลงว่าใคร เป็น คนชนคะระหว่างเจ้าของรถกับคนที่จะถูกคนที่จะทำรถ รีบแก้เลยค่ะ
ครับ
สืบสายสืบ
สืบสวน
ของค่ะสายสืบสวน
ชุดจับกุมน้อยใจเนี่ย
ชุด
อ๋อไม่ให้เห็นนี่ใช่ไหม
กุญแจมือนะคะ ใช่ค่ะ
เอาผ้ามาพันหน่อยเอาผ้ามาพันแขนหน่อย
สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 7 นะครับเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 2565 เวลาประมาณ 00.30 น.ได้มี นายสันติบัวรอดนะครับซึ่งเป็นผู้เสียหายได้ขับขี่รถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้ารุ่นเวฟ สีแดงเทาคันหมายเลขทะเบียนกไก่ทททหาร 698 จังหวัดสิงห์บุรีมาจอดบริเวณตึกอาคารพาณิชย์ซึ่งเป็นที่พัก ซึ่งแฟนของผู้เสียหายพักอยู่นะครับจอดไว้ก็เลย ไม่ได้ล็อกคอนะครับจนกระทั่งเวลาหลังจากนั้นผู้เสียหายก็เข้าไป พักบริเวณแฟลต นะครับจนกระทั่งเวลาประมาณ ตียี่ห้อเวฟของผู้เสียหายที่จอดไว้เนี่ยหมายเลขทะเบียนเนี่ย ได้หายไป จากนั้นทางฝ่ายผู้เสียหายก็ มาแจ้งความที่สภ.ค่ายบางระจัน ทางสภ.ค่ายบางระจันพนักงานสอบสวนก็ได้รับแจ้งนะครับแล้วก็ ประสานมาทางฝ่าย งานงานสืบสวนแล้วมีการ คือจริงๆตั้งช่วงเช้านะทางฝ่ายชุดสืบสวนก็ออกสืบสวนส่องอย่างต่อเนื่องจน เราทราบว่านายทรงกฎเนี่ยครับ นายทรงกฎหรือบามเนี่ย ปานบัวเนี่ยงานสืบสวนก็ได้เป็นสืบสวนหาข่าวแต่ยังไม่พบตัวจนกระทั่งเวลาประมาณเที่ยงนะครับทางฝ่ายผู้เสียหายเนี่ย ก็ประสานงานมาทางฝ่ายสืบสวนของสภ.ค่ายบางระจันว่ามีพบชายต้องสงสัยขับขี่รถจักรยานยนต์ ลักษณะ ท้ายรถคันที่ลักไปเมื่อคืนนี้ครับคือได้มีการถอดชุดสีทั้งกลับซ้ายกลับขวาเนี่ยครับออกหมดแล้วก็ชุดไฟนะครับออกหมดแล้วก็ไม่มีตะกร้าครับทางฝ่ายสืบสวนก็ฝ่ายผู้เสียหายก็ไปด้วยกันครับพร้อมผู้เสียหายไปด้วยกันไปตำบลห้วยไผ่อำเภอแสวงหาก็ได้พบผู้ชายผู้ต้องสงสัยนะครับขับขี่รถคันนี้อยู่พอดีเลยนะเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แสดงตัวนะแสดงตัวโดยให้สัญญาณมือให้หยุดรถนะครับโดยหลังจากหยุดรถแล้วเจ้าที่ตำรวจก็ลงไปแสดงตัวแล้วก็ให้ผู้เสียหายเนี่ยทำการตรวจสอบรถผลปรากฏว่าผู้เสียหาย จำรถได้ครับยืนยันว่าเป็นรถคันที่หายไปเมื่อคืนนี้นะ ผมเจ้าที่ฝ่ายสืบสวนก็เลยสอบถาม นะหารายละเอียดนะสอบถามเจ้าตัวเขาก็รับว่าได้ลักรถคันนี้จริงนะครับ หลังได้รับรถคันนี้ไปแล้วก็กลับไปบ้านพักก็ไปถอดตะกร้าไฟ พร้อมนำชุดสายไฟไปเผาไว้บริเวณบ้าน ฝ่ายสืบสวนพร้อมผู้เสียหายก็ไปติดตามไปที่บ้าน ก็ไปเจอรายละเอียดนะตามที่ได้ยึดมาครับบริเวณนี้ครับ หลังจากนั้นเราก็ควบคุมตัวมาแล้วก็แจ้งข้อหานำส่งพนักงานสอบสวน ครับเพื่อขยายผลต่อไปครับภาพเคยก่อเหตุลักทรัพย์คดีลักรถที่เขตแสวงหา เมื่อประมาณ 2-3 เดือนที่แล้วจำนวน2 คันแต่ในครั้งนั้นทางฝ่ายสืบสวนสภ.แสวงหา
อืม
ได้ประสานงานกับฝ่ายสืบสวนของสภ.เพื่อดำเนินการต่อไปครับ
ใช่ครับกลัวเจ้าของจำได้
อ๋ออ้าวไว้ใช้แล้วทำไมต้องเผาพวกสายไฟอย่างนี้ด้วย
ชุดสี่ครับ ชุดสี่กับหน้ากากต้องถอดออก
อืม สองสามครั้งแสดงว่ารถเก่าก็ไม่อยู่แล้วสิถึงได้มาเอารถใหม่
ไม่ใช่ครับ ก็โดน ส่วนใหญ่
ในส่วนอะไรเราเคยเอาไปขายที่บรรดาพวกคลองถมมีไหมพวกอะไรรับซื้ออะไรเงี้ย
ไม่
ไม่เคยไปขายที่คลองถมนะ
ไม่เคยครับมือใหม่ครับ
อ๋อเราเป็นมือใหม่เหรอ
ครับผม
ส่วนมากรักที่ในส่วนของจังหวัดอ่างทองหรือสิงห์บุรีด้วย
อ่างทองด้วยครับสิงห์บุรีด้วย
สิงห์บุรีด้วยเนาะอืม
ไม่เยอะครับ
เหรอ
ครับผม
ทำไมไม่หาอาชีพอื่นทำก็ต้องมาลักรถอ่ะ ฮะ หรือมันง่ายกว่าอย่างเงี้ยลักรถง่ายกว่า
ก็ ง่ายกว่าครับ
เหรอง่ายง่ายกว่าไปทำงานหรือไง
ครับผม
เออ แล้วลูกเราโตยัง
โตแล้วครับ
เหรอแล้วไม่อายลูกเหรอ เนาะอยากให้เปลี่ยน